ช้แหละกินได้
นิ่ม
ขั้นตอนแรก
เหมือนดินน้ำมัน
เฮ้ยเออนะดีดีอ่ะดี
แม่สอนอยู่ขั้นตอนแรกอ่ะ
อันนี้เกสรข้างในมัน
เกสรดอกตูม
อันนี้ผมเอาเกสรสีอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
สีเขียวก็ได้
นี่สีอะไร
Yellow
Yellow
อย่างสีเหลืองนี่เขาเรียกเลย
Yellow น่าจะตลก
กูไม่รู้กูตาบอด
สีเหลืองมาจากฟักทองอะไรมากจากฟักทอง
ตาบอด
ใช่แม่นะ
รู้ไหมล่ะ ตาบอดสีกูก็ไม่รู้อันไหนเหลืองอันไหน
แต่ส่วนมากใช้
สีเขียวไม่เห็น
ขมิ้นอ๋อสีเหลืองนี่เป็นขมิ้นนะครับเพราะเป็นสมุนไพร
จริง
สีเหลืองขมิ้น
นี่ของหนูวันเนี้ย
<laughs> มีการจองแล้วนะครับผมพี่สาวผมจองเรียบร้อยแล้วครับ
ก็คือไม่มีปัญญาทำไง
นี่กูไม่รอดตั้งแต่เกสรแล้วเนี่ย
เห็นมาล่ะแล้วบอกว่าให้ลองดู
ไม่ติดวะ ติดแล้วเว้ย
ก่อนมันต้องติดเลย ไหนก็ได้ไหนจนหน่อยแล้วกัน เฮ้ยไม่เหมือนพริกแกงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปต้องมานี่อยู่ใกล้ๆเขาจะได้
มาลองนะครับ
แบนเป็นแบน
ขอถุงได้ค่ะ
นี่ทำแบน
มีค่ะ
เดี๋ยวนะมันจะต้องกลีบมันจะต้องใช้เนื้อ เยอะประมาณไหนนี่พอไหมฮะกลีบ พอเนาะ พอนะ เดี๋ยวรู้ว่า
น้องทำเกสรกันไหน
มันเบียดทำไมเนี่ย ไหนนะเมื่อกี้ก็ทำแบน
ไม่ใช่
อะไร
วางอย่างนี้
ผิดหมดเลยพี่ปาพูดอะไรผิดหมดเลยงงมาก
ฉันทวนให้ฉันทวนให้
ล้างออกไหมคะสี
ออกค่ะ
เน่
ออกมันจะติดอยู่ประมาณ8 เดือน
ขมิ้นด้วยนะบอกเลย
นี่ นี่ นี่
ขโมยแม่มาใช่ไหมล่ะ
นี่
เป็นดอกป๊อปปี้เลย
พี่ปาสวย
พี่ปาสวยเหรอ
จริงปะ
เกิดแล้วนะ เกิดแล้วนะ
เดี๋ยวต้องตามคำแนะนำว่าหลายๆสี
ครับ
แล้วก็ทำเป็นอะไรนะ ทำเป็นเกสรก่อนแบบนี้ ขอก้านอันนี้อีกนะ
นี่
เพื่อนๆครับนี่คือกิจกรรมการทำธูป หอมพรมเศรษฐีหลากสีประจำวันเกิดนะครับ วันนี้เรา คณะจากทท.นะครับมา ลงมือทำกิจกรรมนี้นะครับ เป็นธูปสมุนไพรประจำวันเกิด เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันครับว่า จะทำเป็นอะไร พี่ปานี่ทำเป็นดอกกุหลาบหรือว่าอะไรครับพี่
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้นะครับผม
ครับผม
ดอกไม้คือไม่กล้าบอกดอกกุหลาบเพราะมันจะไม่เป็นดอกกุหลาบ
ไม่ผมไม่ค่อยชอบดอกกุหลาบเท่าไหร่ครับ
ดอกป๊อปปี้เนี่ยนะดูดิออกมาเป็นดอกป๊อปปี้
อ๋อครับพี่
ครับ
จะทำเป็น5สี
ดอกไม้ครับ ครับ
มันทหารผ่านศึก
ห้าสีแปดลีลาฮะอันนี้
ครับแปลนี้มาครับ เราจะส่งประกวดเลยนะครับ
ส่งประกวดด้วย
ปวดแล้วมีคนตกรอบแล้ว
เสร็จแล้วทุกคนทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะให้ของเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยให้คะแนนว่าใคร
ใครชนะเลิศ
ใช่แล้ว แล้วจะมีรางวัลให้น้อยนี่2 ปีครับผม
โอ้คือนอนช่วยงานนะ
ใช่ใช่ครับ
เลี้ยงควายอ่ะ
แรง
อยู่
แล้วแรงแล้วคนนี้เขาแรงอีกแล้ว
นะครับใคร มีแล้ว
อันนี้เราส่งประกวด
ใช่ครับ
ในจังหวัดสุพรรณบุรีเลย
โอ้ของแม่เห
ค่ะ
คิดดูหลาย
รอคะ
ค่ะ
คนนึกว่ามาบ้านแหลมเนี่ยจะถูกบังคับให้ทำกิจกรรมอันนี้เราไม่ได้บังคับเลยนะครับ
ใช่ชุมชนนะคะ
อันนี้เกิดจาก
ชุมชนได้เราติด1
ความสมัครใจของทุกๆท่านเลยนะครับ
ใน 6
เนี่ย
สวยนะแม่
ขณะนี้เกิดการจองผลิตภัณฑ์ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ คือของตัวเองไม่เอาเอาของเพื่อนนะครับ
ไม่เอาค่ะของตัวเองไม่สวยเอาของ
ไม่
เอาของ
แม่
สวยเอาของคุณแม่ครับ
แม่ อันนี้ใครเป็นคนทำอ่ะ
ก็แม่ไง
สว
โอ้โหไม่น่าถามสวยขนาดนั้น
ย
เป็นกิจกรรมที่ คนทำไม่อยากได้
เฮ้ยเอ้ยรบกวนกูชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
โอ้พี่ใจเย็นครับ
เราก็ยุงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ยุงนี้เป็นยุงที่ขนาดสุนทรภู่ก็เอ่ยถึงไว้นะครับ
โดน
เนี่ย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะมาสุพรรณบอกว่า เจอเสือเจอจระเข้ไม่กลัว
บัวยุง
กลัวยุงสุพรรณเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นไอ้ไข้มาลาเรียไงครับ ไข้ป่าประมาณนั้น
บอกผมทำที่ไม่เอารอดหรอก พ่น
ฝนมายัง
ได้แหละ
พูดแมปเลยเมื่อกี้พยากรณ์อากาศบอกว่าจะตก
เธอดอกไม้สีเขียว
ไหนน้องเต้นอ่ะ ไปเอาของในรถยัง
โอเค เดี๋ยวลองมาดูตอนจบไหนเสร็จแล้วครับแม่ส่งมา
แม่วายแท้ล่ะ 12
แม่ ส่งมาดิโอเค นี่แบบนี้เลย นี่มาเจอแม่เพนเลยนะครับ ใครสนใจนะ มาเจอแม่เพนกันนะจ๊ะไปแล้วจ้า
แม่หลับตาทำก็คือได้
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามทุกอย่างได้ที่เพจชื่อชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ